กลับมาแล้ว
อ้าวกลับมาแล้วเหรอคะ คงเหนื่อยน่าดูเลย เดี๋ยวฉันไปเก็บกระเป๋าให้
นี่คุณ
คะ
ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วว่าโต๊ะแบบนี้ฝุ่นมันชอบเกาะ ต้องหมั่นเช็ดบ่อยๆเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ค่ะเดี๋ยวเช็ดให้ทันทีค่ะ
เออ เอาน้ำมาให้ผมด้วย
ค่ะ
โอ้ย น้ำร้อนขนาดเนี้ยกะจะลวกผมให้ตายเลยไง
คะ ค่ะเดี๋ยวฉันไปใส่น้ำเย็นให้
โอ้ ไม่ต้องอ่ะ ผมกินข้าวได้ยัง
ค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว
รอแป๊บ รอแป๊บ แสดงว่ายังไม่เสร็จว่างั้นสิ ผมตื่นเช้ากลับค่ำ ทำงานมาเหนื่อยๆ แถมที่ทำงานก็โดนเท่าแก่ใช้อย่างกับเป็นทาส พอกลับมาบ้านก็อยากกินน้ำเย็นๆสักแก้วก็ไม่มีกิน อาหารอุ่นๆก็ไม่เห็นมี ผมขอถามคุณหน่อยเถอะ วันๆคุณอยู่แต่บ้านคุณทำอะไรบ้าง
นี่คิดว่าเหนื่อยคนเดียวเป็นหรือไง ฉันก็เหนื่อยเป็นนะ ฉันต้องทำงานบ้านอยู่คนเดียว กวาดบ้านถูบ้านซักผ้า ทำกับข้าวอยู่คนเดียว ทำไมเห็นแก่ตัวจังเลยอ่ะ ใครนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นบ้างไหม ฉันชักจะไม่ไหวแล้วนะ ฉันจะไม่อยู่บ้านนี้อีกต่อไปละ
เหรอ ไม่อยู่ก็ไปเลย ไปเลย ไปสิ
ไปก็ไปสิใครแคร์
เออ ไปเลยกลับมาอีกนะเว้ย
ฮัลโหลแม่ หนูโดนรังแกอีกแล้วนะ งานแม่บ้านอ่ะ
งานแม่บ้านอะ
หนูไม่อยากทำอีกแล้ว
Okay.
ฮัลโหล บริษัทหนึ่งศูนย์ห้าคลินิกใช่ไหม นี่คุณหาแม่บ้านแบบไหนมาให้ผมเนี่ยฮะ ทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง พอว่าหน่อยก็ไม่ได้ ว่าก็โมโห เลขอย่างนะ ทำตัวอย่างกับว่าเป็น แล้วเมื่อกี้อ่ะ มันยังเอาน้ำสาดหน้าผมอีก ผมเป็นนายแบบนะ ยังดีน้ำที่มันสาดอะไม่ค่อยร้อน คุณจัดการให้ผมเลยนะเรื่องเนี้ย ไล่มันออกเลยนะ เออ